สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ฝั่งนครพนมนะครับเหมือนว่า
แห่งที่สามแห่งที่สาม
แห่งที่สามนะครับผม
ตอนนี้น้องจักรีจะหนีข้ามประเทศไปแล้ว
นน เอ่อไม่รู้ว่าจักรีจะหนีข้ามประเทศไปหรือเปล่านะเห็นไปคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่หรือคนตัดหญ้านะครับ
เฮ้ย ชุดนอกเครื่องแบบ
ชุดนอกเครื่องแบบอะ เห็นเหมือนเออชี้โบชี้เบ้บนต้นไม้นะครับ ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ เดินกลับมาแสดงว่าด่านไม่ข้ามครับ เพราะจักรีดูไม่เหมือนคนไทยครับ ก็กระเป๋าบักใหญ่ครับเบิ่งพุ่นนะ
ถ่ายนานๆถ่ายนานๆถ่ายนานๆเลย
นี่ ก็ชี้ไปชี้มาอยู่ครับไม่รู้จะชี้อะไรนะครับ
สงสัยคุยภาษาคุยกัน
นี่รถ เพราะ
อ๋อ
ไม่รู้เรื่อง
นี่รถบรรทุกเขาก็วิ่งขนส่งไปลาวได้อยู่เนาะ
รถบรรทุกได้ปกติครับผมเห็นอยู่เขาบอก
เอาแล้วครับ เศร้าใจไม่หนีข้ามไปไม่สำเร็จ
โอ้โห เฮ้ย ข้ามไม่สำเร็จ เอาไง ไม่รู้ค่ะ ตรงนู้นมันไม่ให้ข้าม
พี่วีออสบอกไปกลับไป
โอ้ ไปตรงนู้นจักรีอ้อมไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นเลี้ยวไปทางนั้นไปทางซ้ายทางขวาทาง แล้ว
เจ้าหน้าที่เผลอไปเลย
เกาะรถไปเลยเกาะรถไปเลยฮะอะไรนะ ไม่เอาตรงนู้นเลี้ยวไปทางขวา ฮะ โอ้ งั้นก็กลับ ขึ้นรถดีกว่า
เดี๋ยวเราไปนั่งเรือข้าม
เดี๋ยวเราไปนั่งเรือข้ามกันโอเคค่ะ ตรงนู้นนะโอเค
ไม่ได้ปะ
อ่ะ
นะ
งั้นเราก็ขึ้นรถดีกว่านะครับ
ลงเรือ
อ่ะโอเคลงเรือก่อนนะ
นะ
มันโควิดมันโควิดผมไม่ให้เข้า